ดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับนะฮะ วันนี้จะเอาหินนะฮะหินใหม่หินเก่านะฮะนะครับนะฮะเอามาเทียบให้ดูนะครับ นะฮะ นะครับอันนี้พระกรุวัดมหาวันนะฮะทำไมผมถึงว่าพระสองยุคนะครับนะฮะ นะครับกับพระที่ หินเกิดใหม่นะฮะนะครับ ที่อุดตามร่องในหินนะฮะธรรมชาติเขาเกิดขึ้นเองนะครับนะฮะ นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับนะฮะ นะครับ สีหินก็ต่างกัน นะครับนะฮะความเข้มนะฮะนะครับ นะฮะมองคงจะดูออกนะครับว่าอันไหนเก่าอันไหนใหม่ นะครับอันไหนเก่ากว่ากัน นะครับ นะฮะ นะครับ ลองเอาพระ กรุวัดมหาวันอีกองค์มาดูหินนะฮะนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆดูนะครับนะฮะ นะครับ นะฮะ หินก็สี เหมือนกันเลย นะครับ นะฮะยุคเดียวกันนะฮะ นะครับ ก็ ยังไงต่อเนี่ยนะครับนะฮะ นะครับอุดตามร่องในหินนะครับนะฮะแข็งแกะไม่ออก นะครับ นะครับ นะฮะ ภาพไม่ชัดเลยนะฮะนะครับนี่หินใหม่เห็นไหมฮะ นะครับหินเก่านะฮะสีฮะ มันก็ไม่ต่างกันมากมากมากมายนะครับ แต่ความเข้มมันกว่ากันนิดหนึ่งนะครับนะฮะ นะฮะ อายุคงไม่ห่างกันมากมายนะครับน่าจะเป็น100 หรือ 200 ปีน่าจะใช่นะฮะนะครับหรือจะมากกว่านั้นนะฮะ นะครับ นะฮะ นะครับดูหินใหม่กันนะครับนะฮะเขาเกิดขึ้นยังไงนะฮะดูนะครับ นะฮะ หินที่ติดบนเนื้อพระนี่มันไม่เข้าเนื้อพระนะครับนะฮะติดนะฮะเนื้อพระทุกองค์นะฮะ เขาไม่มีส่วนที่เป็นเม็ดใหญ่ๆเป็นหินอยู่ในเนื้อพระเขาเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะนะครับ นะครับก็ พิจารณาดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ นะครับ นะฮะ นะครับก็ขอบคุณคอมเมนต์นะครับนะฮะเอาอะไรอุดไว้นะฮะก็ตามภาพนะตาคำหรือตาดำน่ารักมากนะครับนะฮะคุยกันได้นะครับคุยกันได้นะครับนะฮะ ก็นะครับผมตอบคอมเมนต์ก็บางครั้งก็เท่าที่ตอบได้นะฮะนะครับ นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ ที่ติดตามรับชมนะครับนะฮะพระ สองยุคแน่นอนนะฮะหินเก่าหินใหม่นะฮะ สีเนื้อพระก็ต่างกันนะฮะ ตรงมือหลวงปู่นะฮะสีส้มมีนะฮะเห็นไหมฮะสีส้มเนื้อแต่เนื้อต่างกันนะฮะ นะครับความไขพระต่างกันว่างั้นเถอะนะครับ ก็คงสั้นๆนะครับนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ ขอบคุณ นะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ